เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามช่องของป๊าป๊าขอต้อนรับทุกคนทุกท่านเลยเนาะพี่พี่น้องบรรดาชาวนักสะสม เข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายเหรียญโอเคเนาะเดี๋ยวปอปาจะทักทายพูดคุยกับ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะก็เปิดกล่องกันไปด้วย เปิดกล่องกันไปด้วยทักทายด้วยจะได้ไม่เสียเวลาเนาะจะได้ไม่เสียเวลาอ่ะ ก็ ช่องของปอปาเป็นช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญเนาะก็ใครที่ ชอบสะสมเหรียญไว้เพื่อต่อยอดเพื่อเก็งกำไรใช่ไหมฮะง่ายๆว่าใครมีเหรียญแล้วหากต้องการขายนะยังหาที่ขายได้ไม่สมดุลไม่สมบูรณ์กับเหรียญที่ตัวเองมีอยู่ลองเข้ามาดูช่องของปอปากันบ้างนะอุ้ยปอปาเปิดผิดทางท่านผู้ชมมาเปิดด้านหลังใช่ไหมไม่เป็นไรเนาะอ่ะปื๊ดดึงมาก่อนปื๊ด เอาฮะท่านผู้ชมนี่คือกล่องกล่องหนึ่งที่ เอฟ ซี ส่งมาอันนี้ก็เดี๋ยวดูกันเนาะ <laughs> อ่ามีอะไรกันบ้างฮะมีเล็กๆน้อยๆปะปาก็เปิดให้หมดเนี่ยท่านผู้ชมฮะประมาณนี้นะประมาณนี้ปะปาไม่เก็บเศษออกกันนะเนาะอ่ะ นี่คือรายการเหรียญที่ เอฟ ซี ส่งมาปื๊ด ปะปาขออนุญาตกันท่านผู้ชม นะโอเคเนาะเอาละ กล่องนี้ส่งมาจากไหนเอ่ยเนี่ยปอปาเนี่ยแย่จังเลยท่านผู้ชมฮะเนาะไม่ไม่ได้ดูแล้วส่งมาจากที่ไหนเนี่ยอืมส่งมาจากอ่ะดูด้านนี้ดีกว่าเนาะส่งมาจากคุณสมพงษ์ฮะคุณสมพงษ์ก็รู้สึกว่าจะมาจากอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาขอบคุณเจ้าของกล่องเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยนะฮะ โอเคเนาะอ่ะขอบคุณจริงๆเดี๋ยวปาจะลองลองเปิดดูซิว่ามีเหรียญอะไรกันบ้างอ่ะมีเหรียญอะไรกันบ้างไหนเปิดดูซิ ช่องของปาปาเป็นช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญอย่างคลิปวิดีโอนี้ปาปามาเปิดกล่องท่านผู้ชมมาเปิดกล่องนะก็จะมีเหรียญอ่าเหรียญเด็ดหรือไม่เด็ดจะหาว่าคุยกับแอดมินแล้วเราก็จะพยายามฮะนำเหรียญของท่านนั้นมาเปิดอ่าถ่ายทอดเป็นคลิปวิดีโอสาธารณะเพื่อให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นเจ้าของกล่องด้วยได้รู้ได้เห็นว่าเรานำกล่องนำเหรียญของท่านนั้นมาเปิดเป็นลายลักษณ์อักษรยืนยันฮะหลักฐานชัดเจนว่าเหรียญของท่านมาในรูปแบบนี้นะบางครั้งบางคราก็รายการเหรียญก็อาจจะไม่ตรงตามภาพกันบ้างก็มีฮะเพราะบางคนนั้นคุยกับแอดมินเสร็จฮะไปตกแต่งเหรียญเจ้าของฮะหยิบใส่มาไม่หมดบ้างผิดชนิดราคาบ้างก็ตรงนี้จะเป็นหลักฐานยืนยันฮะ <coughs> จะได้สบายใจทั้งคู่เนาะอ่าสบายใจทั้งคู่มาเดี๋ยวปาปาเทออกแล้วก็ให้ดูทีละเหรียญทีละอย่างเลยเนาะอ๋ออันนี้เป็นเหรียญติดมาท่านผู้ชมมาเดี๋ยวปาปาแจ้งให้ทราบนะฮะเพราะปาปาไม่ได้ถามแอดมินมาก่อนอืมอืมเดี๋ยวดูนะครับมีรายการเหรียญหลักๆไหม ดูมีเหรียญหลักๆไหม <laughs> น่าจะเป็นนักสะสมส่งมาท่านแรกหรือเปล่าหรือว่ายังไงเอ่ยท่านผู้ชมฮะ อืมตรงนี้สามเหรียญคืออะไรท่านผู้ชมคืออะไรฮะตรงนี้เป็นเหรียญอืมเป็นเหรียญห้าบาทปาปาไม่มั่นใจนะฮะว่ารู้สึก จะมีเหรียญหลักๆอยู่ อ่าแอดมินไม่ได้แจ้งล่วงหน้าท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหรียญอะไรเอ่ยฮะเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยอ่ะเนาะอืมถ้าเหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญหลักรายการนี้ก็จะไม่มีเหรียญหลักเลยนะท่านผู้ชมนะโอเคเนาะน่าจะเป็นเหรียญนี้ฮะ ดูกันสั้นๆเลยนะฮะอันนี้เหรียญห้าบาทหมุนเวียนรัชกาลที่เก้าดูซิ อ่ะใช่ท่านผู้ชมฮะนะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่สองอย่างที่เรารู้กันอยู่เนาะลำดับที่สองของเหรียญห้าบาทหมุนเวียนฮะผลิตออกมาราวๆสักเท่าไหร่นะ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญใช่ไหมประมาณนี้แหละนะถ้าปาปาจำข้อมูลเหรียญนี้ไม่ผิดหลายหลายชนิดราคาปาปาจำไม่หมดจริงๆนะอ่ะเหรียญห้าบาทปีสี่หกท่านผู้ชมฮะใครที่มีนะช่องปาปารับซื้อตามสภาพนะปัจจุบันวันนี้ก็สูงสุดเนี่ย สี่ร้อยกว่าๆเท่านั้นเองปาปาทำคลิปล่าสุดไปนะฮะนะไม่สวยจริงๆเลยไม่เกินสี่ร้อยห้าสิบบาทไม่ถึงห้าร้อยฮะนะเดี๋ยวคอยดูวันต่อไปกันก่อนนะว่าปาจะปาขยับราคารับซื้อทางด้านขยับขึ้นหรือว่าขยับลงโอเคเนาะอ่ะเหรียญหลักในรายการนี้ท่านผู้ชมฮะก็ก็มีเหรียญนี้แล้วก็จะมีเหรียญนี้เนี่ย นักสะสมท่านนี้น่าจะส่งเหรียญมาครั้งแรกนะน่าจะส่งเหรียญมาครั้งแรกเพราะว่า เขาอาจจะจะมาลองก่อนท่านผู้ชมฮะนะเป็นปอปาก็ก็คิดหนักเหมือนกันนะอืมที่ที่จะส่งเหรียญหลักๆเข้ารายการเพราะยังไม่ไม่รู้ว่าจะได้รับเงินค่าเหรียญจริงไหมบ้างอะไรบ้างโอเคเนาะ อ่า อ่ะแค่นี้ก่อนนะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวค่อยๆค่อยพบเจอกันใหม่เนาะโอเคนะคลิปนี้อ่านี่คือเหรียญที่นักสะสมส่งมาปะปาฝากขอบคุณมากสวัสดีครับ